สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับ ตัดไปด้วย <laughs> บัง นะครับ ช่องผมเองส่วนใหญ่ก็จะนำเสนอไม้ เเริ่มต้นหมายความว่าการเริ่มต้นสร้างงานบอนไซเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะครับส่วนรุ่นเก่าก็สร้างเป็นงานอดิเรกได้อย่างอย่างผมเองกันแล้วกันนะ ไม่ต้องพูดถึงใครแต่ตัวเองนี่แหละก็สร้างงานเป็นงานอดิเรกแล้วก็หาเป็นเครื่องอยู่นะในการดำเนินชีวิต ในช่วงวัยเกษียณนะครับนะส่วนน้องเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นก็สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับ ก็เรียนท่านอย่างนั้นกันแล้วกันนะครับเพราะนั้น ไม้ทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ยถ้าใครที่มาเยี่ยมเยี่ยมสวนผมเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีไม้ที่สวยเวอร์วังอลังการไม่มีนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นไม้เริ่มต้นเพราะว่าต้องการที่เป็นสื่อ สื่อสร้างงานนะเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ ไม้ต้นนี้เป็นไม้ขุนมด ให้มาลักษณะโคนคู่ เลี้ยงในกระมัง นะครับน่าจะขุดตอมาเป็นลักษณะโคนคู่แผลก็ปิด เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆกันแล้วกันวันนี้จะจะแนะนำเรื่องการสร้างไม้ในลักษณะของคนคู่สร้างอย่างไรผมจะอธิบายไปพร้อมเลยครับถามนะครับส่วนใหญ่ผมจะเลี้ยงในกระมังเพราะว่าเนื่องจากไม่มีพื้นที่ นะครับเนี่ยก็จะปลูกในลักษณะนี้เลยยกขึ้นมั่งไม่ยกมั่ง นะครับก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันมันสร้างได้อยู่ สำหรับนะฮะต้นนี้นะครับ คนคู่นะผมจะให้ทุกท่านได้ดูผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับคุณมดลงดินไว้แล้วก็ยก ขุดยกขึ้นมาให้ผม เนี่ยผมสร้างตั้งแต่กิ่งเล็กๆเนี่ยครับเนี่ย นะครับเนี่ย ผมตัดเขียงใหม่หมดเลย นะครับ แล้วก็ออกมาได้ในลักษณะนี้สวยผมเลี้ยงต้นนี้ครับผมบิดไว้ เพื่อต้องการให้เกิดความเอี้ยวนะฮะ แล้วก็ เพื่อที่จะสร้างเป็นลำดับต่อไป ผมจะให้ทุกท่านได้ดูนะฮะวันนี้มาติดตามต้นนี้เพื่อที่จะ เอ่อผมจะทำอย่างไรนะครับต้นนี้ผมจะ เอ่อมาเลี้ยงขนาดใช่ไหมอันนี้ลำน้องนะเวลาเราสร้างงานบอนไซนั้นขออนุญาตชี้กันแล้วกัน นะอธิบายก่อนกันแล้วกันนะการสร้างโคนคู่ของผมนั้นผมก็ดูจากครูบาอาจารย์เนาะ อ่านตำรามั่งก็สรุปเป็นเป็นแนวคิดตัวเองก็คือจะต้องอ่าลำน้องเนี่ยเวลาสร้างไปโดยองค์รวมลำพี่จะต้องใหญ่ ใหญ่กว่าคุมลำน้องว่างั้นเถอะลำน้องจะคู่แต่จะอยู่ต่ำกว่า แต่เมื่อสร้างจบไม้ลักษณะน้องกับพี่จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับนี่คือลักษณะโคนคู่ นะจะเป็นลักษณะไม้งามก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่จะเรียกกันแล้วกันนะฮะเราก็สร้างตาม ตามความเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะตามความเหมาะสมก็แล้วกันนะครับนะ ก็เรียนทุกท่านอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ทีนี้ หลักการสร้างนะที่ผมสังเกตไม้จากของครูบาอาจารย์นะครับ ด้านนี้ด้านกว้างถ้าแทนตรงต้นเอี้ยวคือเอ่อกิ่งหนึ่งจะเป็นจะเป็นกลุ่มนี้เลย กิ่งหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็ส่งต้น ต้นของน้องจะขึ้นไปตรงนี้ของพี่ขึ้นไปนี่แทนกิ่งหนึ่งนี่ทางนี้เป็นสิ่งสอง สองผมขึ้นซ้ำหน้าเลย เนี่ยผมขึ้นซ้ำหน้าเลยครับ ตอนแรกผมก็เอา เอ่อเขาเรียกอะไรเอาลวดมามาบิดดัดโค้งงอให้มันเกิดลีลาไม่ใช่มันทื่ออย่างเดียว นะบิดขึ้นมาอันนี้เป็นซับหน้านะครับ อันนี้กิ่งเมนอันหลังเนี่ย กิ่งเมนนะซับหน้า นะซับหน้าขึ้นมาทีนี้มันโตแล้วเห็นไหมถ้าเรายังปล่อยไว้นะครับ ไม้กิ่งนี้จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับเมื่อได้ขนาดแล้วผมก็ต้องต้องมาเบรก เดี๋ยว ขอตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยต้องมาเบรก ถ้าเราสร้างรายละเอียดเลยได้ไหม นะผมไม่แนะนำครับครูบาอาจารย์ก็ไม่แนะนำนะท่านที่สร้างก่อนว่างั้นเถอะ เอ่อถ้ามาสร้างเนี่ยผมว่ามันจะโตกว่าตรงโคนก็ต้องมาเบรกไว้ คือมาตัดไว้นั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าคุมรอ นะ เนี่ยคุมรอเลย นะครับให้กิ่งนี้เขาโตบ้างนะครับ นะพอซับหน้ามันมันออกมาได้โครงสร้างแล้ว ต่อไปก็เลี้ยงซับ ซับหลัง ซับเมนซับเมนไม่ใช่ซับหลังพูดผิดซับเมนนะฮะนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับในส่วนของหนึ่งในสองนะก็สามหลังมีแล้วนะครับ อันนี้ผมต้องเอาออก ไม้ชนิดนี้ผมสังเกตนะฮะถ้าไม้โคนคู่ จะไม่มีสี่หน้า กิ่งหน้าไม่มีครับ แต่จะมีสี่หน้าจะขึ้นเขาจะใช้ตัวนี้แทน ใช้จากน้องแทนครับสมมุตินะขออนุญาตใช้เลื่อยชี้ก็แล้วกัน นะสี่หน้าจะมาอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่ากิ่งน้องนั้นจะมีกิ่งด้านขวาด้านซ้ายกิ่งน้องจะไม่มีนะ นะเพราะมันมันใช้กิ่งขวาแทนไอใช้ต้นแม่ต้นต้นพี่แทนเพราะนั้นก็จะขึ้นมา แล้วก็จะมา สร้างกิ่งหน้าดึงมาตรงนี้เพราะนั้นมันจะมาแทนสี่พอดีจังหวะมันช่องว่างมันตรงนี้เนี่ยเนี่ย นะเพราะนั้นหลังมีนะครับสี่หน้าจะมาตรงนี้นะครับเอาผมไล่หนึ่งนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายหนึ่งสอง หลังสาม สี่หน้าจะมาจากกิ่งน้องห้าหน้าก็จะมาจากกิ่งแม่ หกหลังก็จะไปทางโน้นแล้วก็ตั้งยอดนะครับ อันนี้ผมอธิบายตามความเข้าใจของผมเองนะครับ นะตามที่ได้ลองศึกษาดูนะ ที่ไม้ครูบาอาจารย์สร้างก็จะออกมาในลักษณะนั้นนะครับ ทีนี้ถ้ากิ่งไหนที่มันโตนะฮะเราต้องการให้กิ่งนี้โต เราก็ต้องทดอีกกิ่งหนึ่งนะครับนะ เพื่อที่จะให้ไปพร้อมกันโครงสร้างหลังจากนั้นรายละเอียดล่ะค่อยมาว่ากันครับ เช่นเดียวกันกิ่งนี้ นะครับมัน เขาเรียกแล้วมันโตจน น่าจะได้แล้วถ้าปล่อยไว้ไม่น่าจะดี นะผมก็จะตัดแบบนี้ครับ นะ นะครับ พวกนี้ตัดลงหมดเลย เพื่อที่จะคุมไว้ นะ ตัดแล้วครับ ถามว่าตัดแล้วมันจะ โตได้อีกไหมมันก็ได้ครับแต่มันก็ ไม่เต็มที่แล้วนะครับมันจะโตช้านะครับมันก็ทำให้กิ่งอื่นรอ นะครับนะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ผมก็จะตัดรอเลย นะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูไปพร้อมกันเลย นะ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมก็ติดตามตามติดให้ทุกท่านได้เรียนรู้ไปพร้อมกันก็คือ เอ่อกิ่ง ด้านกว้างก็คือกิ่งที่จะทำเป็นชุดหนึ่ง คือชุดนี้ นะขึ้นมาที่จริงแล้วผมต้องการรอให้ได้ถึงครึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ทีนี้พอมาดูแล้ว ไม้มันโตได้อยู่ ถ้ามันบวมกว่าแล้วมันต้องตัดขึ้นใหม่ แต่ถ้าเล็กกว่ามันกองแกงมันมันไม่ ไม่นั่นมันก็รอให้โตได้ก็ไม่เป็นไร นะครับบางทีเราเผลอมันอาจจะโตกว่ามันก็ไม่ดี ต้นนี้ก็จะรออีกนิดหนึ่งนะครับให้รอให้ประมาณสัก เอ่อครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสามของลำต้น ผมก็จะมาตัดนะครับตัดตรงนี้นะครับนะ ตัดคลุม นะเพื่อที่จะให้ต้นแม่เนี่ยเลี้ยงกิ่งสามให้โตกว่านี้หน่อย เนี่ยกิ่งสองนะฮะกิ่งสามให้โต หลังจากนั้นก็จะให้ยอดมันขึ้นไปเนี่ยเลี้ยงยอดให้โตอีก นะเมื่อยอดโตแล้วนะครับก็ขึ้นโครงสร้างกิ่งห้าขึ้นโครงสร้างกิ่งหกแล้วก็ตั้งยอด ในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมก็ได้เขียงรอแล้วขออภัยตัดคุมรอ ให้ให้มันสต็อปให้มันหยุดก่อนนะครับ นะเพื่อไม่ให้มันโตไปนั่นเองนะครับนะ ผมจะเก็บหัวเขียงไปเลยนะครับ หลายท่านถามเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือว่า ถ้าถ้าจะซื้อเครื่องมือ เอาแบบ เอาแบบประหยัดหน่อยหมายความว่าซื้อสักตัวสองตัวก็คือ เอ่อผมแนะนำนะครับ ท้องเรือ ท้องเรือนี่มันจะกินเนื้อไม้สี่สิบห้าองศา ส่วน ส่วนปากน้องแก้วมันจะกินเก้าสิบองศา นะต่อนี่นี่อย่างละตัวนะครับแล้วก็มี กรรไกรตัดแต่งไอ้กิ่งก็พอแล้วนะครับ สามตัวนอกนั้นก็เลื่อยๆนะครับก็มีอยู่ แล้วอีกจุดหนึ่งนะที่ผมอยากจะ แสดงความข้อเสนอแนะนะฮะความคิดเห็นก็คือ การเก็บแผลนะฮะท่านสามารถเก็บได้เลย นะตรงไหนที่เราต้องการ นะครับที่จะให้แผลสวยเก็บเลย นะอย่างอย่างแผลเนี่ยมันจะออกมา ในลักษณะจากนี้นะครับ มันจะมีส่วนที่จะแผลจะปิดเข้ามาแล้วก็ส่วนที่ เจริญจากส่วนของกิ่งมันจะมาปิดแผล เพราะนั้นจะเก็บแผลให้เนียนให้ให้เขามีมีหน้าเขียงมันเดินได้ นะครับให้มันเว้าลงหน่อย อย่างเงี้ยกำลังเดินปิดนะครับ นะก็ก็ลักษณะนี้เก็บไปได้เลย นะครับเราก็เลี้ยงขนาดไปว่างั้นเถอะนะอันนี้เหมือนกันเนี่ย ผมก็เลี้ยงรอขนาดนะครับรอขนาดอย่างเดียว ก็สามารถที่จะสร้างได้อยู่มะขามนะอันนี้เวลาหนึ่งปี นะได้จากคุณมดมานะผมก็ได้ มาเขียง เขียงใหม่ เพื่อที่จะสร้างซับหน้า นะครับ กิ่งเมนหรือสร้างซับหลัง ดึงเมนคือกลุ่มนี้ แล้วผมก็มาเขียงนี่ เพื่อสร้างตรงนี้ สร้างกิ่งน้องนะครับในกลุ่มนี้นะครับ นะให้สร้างเป็นลักษณะโคนคู่แหละมันก็อยู่ต่ำอยู่ตรงโคนอยู่ก็โคนคู่แล้วกันไม่ ไม่เรียกไม้งามหรือจะเรียกไม้งามก็แล้วแต่นะครับเราก็ลองสร้างดู นะแล้วก็กิ่งหลัง นะครับก็ให้เห็นตรงนี้แล้วก็จะบิดเอี้ยวไว้แล้วนะครับมาสร้างรายละเอียดทีหลังรอขนาดให้โต นะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวผมจะเก็บตรงนี้ออก นะครับเพื่อให้แผลปิดให้ปลายมันเรียว นะตัวนี้ยังไม่แตะนะเสียดายนะครับไม่ต้องไปบิดอะไรมากมายเนี่ย แผลผมบิดไว้แล้วก็ลืมดูนะมันก็จะแผลลึก ก็ต้องใช้เวลานะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงติดตามนะมะขามต้นนี้ พอสมควรหลายท่านสนใจในเรื่องของมะขาม นะท่านไปขุดมาได้อันนี้อันนี้ก็ขุดน่าจะขุดนะเพราะว่ามันมันไม่ได้จัดรากนะเป็นตอธรรมชาติ นะแล้วก็นำมาสร้างดูผมว่ามันโอเคอยู่นะ มะขามแม้กระทั่งจะใบใหญ่มันก็ เป็นไม้มงคลของไทยเรานะครับนะ ขอบคุณคุณมดนะบอนไซบ้านมดให้ต้นนี้มาได้ฝึกมือ สร้างงานเราก็เรียนรู้ลักษณะนิสัยไปด้วยกัน ก็แล้วกันนะฮะทั้งพี่พี่ทาน หนูเหมือนอยู่ทางใต้ท่านก็สร้างอยู่นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านก็แล้วกันนะฮะที่ไม่ได้เอ่ยนาม นะก็สร้างงานไปด้วยกันนะฮะทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านครับ